Intrend Design สวัสดีคร
อินเทอร์เน็ต สวัสัดีครับมาแล้วครับวันนี้นะครับตามคำเรียกร้องนะครับป้ายเมนูเนี่ยเวลาลูกค้า
บ
ไปสั่งอาหารไปสั่งชานมไข่มุก แล้วเจอป้ายเมนูตรงๆมันอ่านยากนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเจอป้ายเมนูแบบเอียงรับสายตามันจะอ่านง่าย ทีนี้ มีเสียงไหม โอเคทีนี้เวลามันป้ายมันเอียงเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าป้ายเมนูแบบ ปิดเลยปิดเลยโต๊ะปิดเลยโอเคเสียงพร้อมนะครับก็คือป้ายเมนูเนี่ย ถ้าเกิดมันตรงๆอย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามองสมมุติติดสูงๆนะจะมองยากเราใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเล็กๆน้อยๆ ให้ลูกค้าป้ายต้องเอียงนิดนึงเพื่อที่จะ รับสายตาเวลาลูกค้ายืนมองแล้วดูโอเคสวยงามทีนี้ในการจะทำตรงๆมันทำง่ายนะครับในการทำเอียงๆมันทำยากนิดนึง ไหนยังไงป้ายเมนูมันทำเอียงๆทำกันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
มันทำยังไงไหนสาธิตโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ
ง่ายๆครับมันไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องเล็กๆ
กล้องซูมข้างในเลยครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูด้วยคนหนึ่ง อันนี้คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นโครงนะครับเป็นโครงแล้วก็ด้านนี้เป็นตัวหูนะครับหูทำหูแบบเนี้ยหูช้างอย่างเงี้ย2ชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อเหล็กที่จะมาสวมใส่หูช้างอันนี้จับประคองไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆเบาๆนะครับเพื่อนๆอันเนี้ยก็คือเราทำเป็นตรงไว้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่ามันตรงอยู่ทีเนี้ยเราจะปรับให้มันเอียงไหนปรับได้ยัง
คลายตัวนี้ออกนะครับ
คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับเพื่อนๆในการทำตัวนี้ก็ต้องเบาๆมือนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมัน หนักมือเนี่ยมันก็จะทำให้พังได้ อันนี้ตรงอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำให้มันเอียง
ครับเอียงเลยครับ
ไหนเอาเอียงดิ
เราจะระดับไหน
เอียงอย่างนี้เลยเพื่อนๆโอเค แล้วเราก็ยิงเข้าไป เย็นๆนะครับ ถ้าเกิดพังมาก็หักเงินอย่างเดียวนะครับไม่ต้องคิดเยอะ โอเค เหมือนกับเราขัดมันเอาไว้ คือเราทำให้มันเอียง ขัดเหล็กเอาไว้นะครับ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรแต่บางท่านยังไม่รู้ก็
เรียบร้อยเรียบร้อย
มีถามผมมาผมก็ทำเอายึดอีกตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเผื่อน็อตมันหัก โอเค เราก็ยิงไปนะครับ ยิงไปเลยครับแค่อยู่พอครับ โอเค ด้านนู้นยึดอีกตัวหนึ่ง โอเค นึกออกไหมครับเพื่อนๆ ก็คือมีท่อนะครับมีท่อใหญ่ลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเดินกล้องมาดูด้านนี้บ้างระวังเหยียบกล่อง เนี่ยลักษณะแบบเนี้ย มันก็จะเอียงขึ้นนะครับ ปล่อยเห็นไหมฮะมันจะเอียงขึ้น จากเดิมเนี่ยเมนูมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะเราปรับองศาถ้าเกิดอยากให้เอียงก็ไปอีกเราก็แค่คลายน็อตแล้วก็คลายน็อตแล้วก็ปรับลงมาเอียงแล้วก็ยิงน็อตขัดกับท่อที่มันสวมกันไว้2ชั้นเนี่ยแค่นั้นเองนะครับเห็นแบบนี้ไหมฮะ มีใครดูไหมเนี่ยมีคนดูอยู่ไหม มีใครถามอะไรไหม ก็กรอบเมนูนี้ก็คือเป็นกรอบเมนู แบบ flip frame นะครับ แบบอ้าได้นะครับ ทีนี้ในการยึดงานตัวเนี้ย ในการยึดงานตัวเนี้ยนะครับก็คือว่า ด้านบนเนี่ยมันจะมีไฟ ด้านบนเนี่ยมีไฟนะครับเวลายึดน็อตแนะนำเพื่อนๆนะว่าให้ยึดน็อตตัวนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยยึดเฉพาะแนวนี้เพราะแนวนี้จะไม่มีไฟเพราะเวลาเราเดินไฟเราจะเดินบนกับเดินล่าง แล้วก็ข้างในก็ข้างหน้าก็จะมีแผ่นอะคริลิกแล้วก็มีแผ่นแบ็คลิตนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายแสงแล้วก็มีแผ่น block out อยู่ข้างหลังอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนกรอบก็เป็นกรอบอลูมิเนียมเปิดอ้าได้นะครับโอเคก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจก็เนี่ยไม่รู้จะยังไงละก็คืออธิบายให้เพื่อนๆได้เห็นละนะครับอันนี้ก็เป็นงานป้ายทั่วๆไปแหละป้ายกล่องไฟป้ายกล่องไฟแล้วก็ป้ายวงกลมนะครับ โอเคก็พอดีเมื่อวานนี้ไปเจอ FC ที่พุทธมณฑลสาย3นะครับเตรียมปิดไฟได้เลย ก็ แกบอกผมว่า เจออะไรนะบูธมหัศจรรย์ แล้วเอาไปใช้งานแล้วไปเจอปัญหาเหมือนกันแล้วคราวนู้นนะผมไลฟ์สดเอาไว้ว่ามันมีบูธมหัศจรรย์คือ ไอชื่อตั้งอะผมตั้งไว้ให้มันดูแบบพิสดารพิสดารนี้แหละเผื่อว่าพอฟังปุ๊บนะอาจจะจำได้นะครับก็มี FC ที่พุทธมณฑลสาย3ที่เมื่อวานนี้ไปทำ ฟาสาดแล้วเจอกันก็คุยกันนะครับเป็นร้านทำป้ายเหมือนกันนะครับก็ลองดูเผื่อเพื่อนๆอยากจะให้ไลฟ์สดอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็ คิดว่ามัน กำลังจะทำแล้วกลัวเสียก็ติดต่อเข้ามาเราก็ทำเล่นๆให้เพื่อนเพื่อนๆดูกันนะครับเป็นอะไรเป็นความรู้ก็เอาไปอาจจะเอาไปต่อยอดให้ทำให้มันแข็งแรงกว่านี้หรือดีกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปติดตั้งแล้วโอเคสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายครับ